Just to be with you.
STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ ก็อยู่กับคลิปคิริโตะลุยทะเลทรายนะครับ เราจะเอาตัวละครไปตัวเดียวนะครับ ลุยนะครับ เอาไปตัวเดียวเลยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าเอาอยู่เปล่านะนี่เอาคิริโตะไปตัวเดียว อ่าลุยแล้วครับมา ก็ skip เลยครับ skip เลย แล้วก็ อ่าใครเล่นเล่นตามได้เลยนะครับ ก็ผมวางเป็นตรง ตรงตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก่อน เฮ้ยตรงนี้ไปเลยตรงนี้ตรงกลางตรงกลางตรงนี้ปั๊บไปก่อนตรงกลางเออ นะผมเอามาแค่ตัวเดียวนะครับ เอามาแค่ตัวเดียวมาเล่น hard นะครับ มาดูว่าผ่านไม่ผ่านนะครับนี่ ยังไงก็ เจอคีโตะคุงแน่นอนนะครับคีโตะคุงบอกว่าจัดไปทุกพี่เดี๋ยวผมลุยเองครับ มีตัวเดียวครับคีโตะคุงหรือนินจาคาเมล่านะครับ ก็ เป็นตัว อ่าสายบวกนะครับ เป็นตัวสายบวกนะเห็นในคลิปอ่าเห็นในอนิเมะนี่คือบวกตลอดหมวกหมดไม่สนลูกใครนะครับ ต่อให้ตัวใหญ่แค่ไหน มันก็เดินเบิร์มันก็เดินบวกนะครับ episode ห้าสิบเจ็ดก็ตัวขาดครึ่งนะครับ เห็นตัวแต่เห็น episode ห้าสิบเก้ารู้สึกว่าตัว Woman Camera นะครับมามาช่วยแล้วนะครับ มาช่วยแล้ว ก็น่าจะรอดนะครับ ก็น่าจะรอดตัวเอกสุดเท่ <coughs> มามา ชิวๆ easy มาเลย มาโหตัวเดียวเอาอยู่ ยังไงก็โหดครับ ตัวนี้โหด อ่ายังไงก็ มันหา trade ได้นะครับ ก็ลองหาดูนะ บางคนเขาสุ่มได้แล้วไม่ได้ใช้นะครับ น้องก็ขอมานะครับ ถ้ามีตัวหนึ่งนี่คือเล่นได้เลยนะเนี่ยเนี่ยผมเอามาเนี่ยตัวเดียวเนี่ย นะครับ น่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูว่าผ่านไม่ผ่าน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ผมว่าตัวนี้เอาอยู่ นินจานะครับนินจามันโหดนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับนี่ผมไม่เอาตัวอื่นมาเลยนะ เอามาตัวเดียวนี่ วาง วางนี้ดีกว่าวางนี้ก่อน ติดชิดขอบชิดขอบ ชิดขอบ เฮ้ยโอ้โหสามตัวได้เลยอ่ะ เอ้าเฮ้ยวางไปดิ อ่า ยืนเป็นโอ้โหแถวเลยอ่ะ มาวางอีก พี่โตบอกว่าเอ้ย สนใจบ้างดิวางแต่ตัวไม่อัพเลยแล้วผมจะตียังไงอ่ะ จะยืนหันข้างให้มันวางยากทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ยังวางง่ายๆอยู่เลย เออ ตัวอีก หมุนตัวแล้วมันวางไม่ได้อย่าหมุนตัวเต้ สี่ร้อยไป นั่นแหละเออยืนนิ่งๆไว้อ่าไป จะรอหกร้อยมาอีก ฟังเสียงดูดซ่วมครับ นี่โป๊ะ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 ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปอัพตันหนึ่งตัวเอาอยู่ครับอัพตันหนึ่งตัวเอาอยู่อยู่แล้วแหละ ระยะมันคุ้มค่า เนี่ยระยะวงโอ้โห ครอบคลุมครับตัวเดียวเอาอยู่มา หมดเข้าไป มาเยอะไม่กลัวครับมา อีกตัวหนึ่งอ่าหกร้อย ร้อยตัวหนึ่ง อ้ามสองตัวแล้วครับ ตัวที่สาม โอ้ ไม่หลุดนะสบายเลยนะไม่ไม่หลุดเลยสบาย ตีไปได้เวฟสิบสามแล้วอะ ไวมากเลยคีโตะเอาอยู่นะ สามตัวตันสามตัวนะครับตันสามตัว นี่ ไม่ได้เอาตัวฟาร์มตังไม่ได้เอาตัวอะไรมาเลยนะมิติกก็ไม่ได้เอามานะครับก็คือเอาพี่คีโตะตัวเดียวมานะเอานินจาคาเมล่ามาตัวเดียวนะ เอาแบบเพียวๆเลยตัวเดียวเลย นี่อัพตันสี่ตัวครับอัพตันสี่ตัวแล้วแถวหนึ่งละอัพตันแล้ว นี่อัพตันแถวหนึ่ง มันยืน กันไม่ได้อะ เอ้ยทำไมนะ วางชิดมันมันวางชิดกันได้เห็นปะ เนี่ยวางชิดกันได้แค่ตัวนี้มันมันยืนหันข้าง ขายทิ้งแม่งเลยบ้านรวย นี่วางแบบชิดๆกัน นี่ นี่ดูดิ ไอ้ตายสี่ตัวยืนชิดกันแบบสนิทชิดเชื้อ เออ แล้วก็ up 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 นี่ แล้วก็ up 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 นี่ up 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 เอ้ยโอ้โห <coughs> สบาย ว้าวมันมันชิดกันมากเลยอ่ะมันเปลืองเปลืองเปลืองที่น้อยมาก ตัวนี้ไม่ชิด ตัวตัวขวาสุดเนี่ยมันยื่นออกมา โอ้ อ่าเท่าไหร่สี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าวางตอนนี้อีกห้าตัวก็ครบแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สามเออ สิบห้าตัวครบหรือยังครบแล้วโอเคครบแล้วครับตอนนี้ผมครบแล้วนะครับ อัพตัน <coughs> อัพตัน แล้วก็อัพตัน อืม สบายอีกตัวหนึ่งตัวไหน อัพตัน มีอีกไหม พันเจ็ด อัพตันรอพันเจ็ดครับ พันเจ็ดอัพตันหนึ่งตัว อีกพันหนึ่งแล้วพันสามพันเจ็ดตันอีกตัวตัวสุดท้าย จบ ตันหมดแล้วนะครับใช่ไหมตันหมดแล้ว เช็คเช็คงาน โอเคตอนนี้ตันหมดแล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับผ่านไม่ผ่านมาดูขบวนการคิริโตะนะครับต่อแถวดูดซ่วมนะครับนี่ มอน มอนไม่ผ่านเซตอ่ะไม่ผ่านโคนนี้เลยนะนี่ไม่ผ่านแท่น barrier นี่นะเพราะว่าเห็นไหม ตอนเลย barrier มาเริ่มตีแล้วนะครับนี่หายหมดเลย เฮ้ย มอนออกมาเยอะกระตุกครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย <coughs> บริการดูดซ่วมครับ ลุย มาแล้วไอ้สปรินต์มาครับไอ้ตัวหมุนครับตัวหมุน ตัวพายุครับตัวพายุ ไซโคนี่ไงไซโค ตายโถ ไม่รอดตัวบอสตาย โอ้ easy จิบจิบบอสตายตัวหนึ่งปรับหายหมด ตัวยักษ์เหรอชักโครกยักษ์หาย เนี่ยมอนมันเยอะมากเลยอะเนี่ยมอนมันเยอะมากถ้ามีทีวีมายังไงก็ผ่าน นะครับแต่นี่คือเป็นการทดลองนะครับไม่มีตัวอื่นมาช่วยนะตัวเดียวเลยนะฟาร์มตังก็ไม่มีนะนี่ เอาตัวเดียวมานะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
ตัวข้างหลังยังไม่ได้ตีเลยนะตัวเนี้ย ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตีเลยยืนนิ่งเลย
Guess you're trying to stay strong and fake
ยังไม่กระดุกกระดิกเลย
look away. But I've known you too long.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray.
เริ่มตีแล้วเริ่มตีแล้วบอสมาต้องถึงมือตัวเนี้ยถ้าถ้าบอสมา ดันออกไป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  ยืนนิ่งอ่ะแถวหลังโอ้ easy wave ยี่สิบเจ็ด มาแล้วมาแล้วไอตัวปั่นมาอีกแล้วตัวปั่นเลือดเท่าไหร่เลือดเก้าหมื่น เลือดเก้าหมื่นครับเลือดเก้าหมื่น จะเป็นปัญหาไหมเลือดเก้าหมื่น ตายไปแล้วหนึ่งเหลืออีกมืออีกตัวนึงอีกตัวนึงมาแล้ว ตายเก้าหมื่นก็ไม่มีประโยชน์ครับหายหมด โอ้โหโอ้โหโอ้บอสมา ผ่านไหม ไม่ผ่าน ดันออกไปดัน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 กลับดันกลับดันกลับ ยี่สิบเก้าแล้วอ่ะ ยี่สิบเก้าแล้ว ตัวเดียวครับนี่ตัวเดียว ยืนดงในงงเออยืนงงในดงนินจา แอะ
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เออ สุดยอด
Fake a smile until I look away.
อยู่อยู่ดูดิ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
สบาย เฮ้ยตัวใหญ่เหรอตัวแว่นเหรอตัวแว่นเหรอแว่นยักษ์แว่นยักษ์เหรอเลือดแสนหนึ่งเฮ้ย ไปไปหลุดไหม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  ปุ๊บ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 ไม่หลุดไม่ตายเฮ้ยบอสอีกสี่ตัวหลุดไหม เฮ้ยเอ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 ้ย จะไปไหมจะไปไหม หมดแล้วโอ้ยนี่บอสมาแล้วบอสสองจุดศูนย์มาแล้วครับอ้าวแม่งยิงหลับสองตัว ตื่นแล้วตื่นแล้ว บอกว่านินจาบอก easy ไม่ยอมหลับหรอกครับ กระดกกาแฟมาแล้วไม่อู้แน่นอน ถึงจะเป็นตัวกีกี้แต่ก็ไม่ไม่เยอะไม่ย้อถอยนะครับนี่สู้ทุกงานครับตัวเล็กตัวใหญ่กูสู้หมดนะครับ ผ่าน ผ่านไหมผ่านแหละผ่านโอ้ easy ครับ เหล่าบรรดานินจาสุดเท่ นินจาบอกโอ้ สบาย นี่ นินจา ผ่านครับ สบายสบายครับนินจาเอาอยู่ เนี่ย ก็โอเคนะครับ ตัวนินจาตัวเดียวนะครับ เล่นได้นะครับ ด่าน hard solo ไม่ต้องมีตัวฟาร์มตังนะครับ <laughs> ถ้าถ้าน้องแบบว่ามีเพื่อนนะครับ ก็ถ้าเขามีนินจาก็ขอเขามาสักตัวหนึ่งนะครับ จะได้ฟาร์มได้นะครับ ไปฟาร์มอ่า hard ได้นะครับ ฟาร์มสบายนะวางตัวเดียวนะ ไม่ต้องมีฟาร์มตังไม่ต้องมีอะไรครับ วางแล้วก็ฟาร์มตังได้ครับ อ่ารอบหนึ่งก็ได้สองร้อยบาทนี่ รอบหนึ่งก็ได้สองร้อยบาท <coughs> รอบหนึ่งก็ฟาร์มอ่าฟาร์มรอบหนึ่งก็สุ่มไข่ได้สองตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวมาทดลองอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ต้องการให้พี่ทดลองอะไรก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วง